วันที่ 18 มีนาคม 2564 ท่านชายวัชเรศร วิวัชรวงศ์ ท่านอ้น เป็นประธานในการนำหน่อพระศรีมหาโพธิ์ลงปลูกในกระถางเพื่อเลี้ยงก่อนปลูกจริง ณ ธรรมสถานวัดไทยสุชาดาธรรม จาริกสังฆวิหาร แคลิฟอร์เนีย หน่อพระศรีมหาโพธิ์นี้เป็นหน่อแขนงที่แยกจากต้นจริง จากเมืองพุทธคยา รัฐพิหารประเทศอินเดีย โดยท่านปิยนันท์ชาวศรีลังกาได้นำมา และได้รับความอนุเคราะห์จากอาจารย์ปุณนำมาถวาย เป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ในการนี้มีพระสงฆ์จากวัดไทยลอสแอนเจลิส วัดชาวพุทธเมืองซานเบอร์นาร์ดิโน วัดพระธาตุพนม เมืองยักคาวัลเล จำนวน 6 รูป เจริญชัยมงคลคาถา มีอุบาสกอุบาสิการ่วมกิจกรรมกว่า 50 ท่าน ขออนุโมทนาบุญกับกัลยาณมิตรทุกท่าน บรรยากาศการเรียนรู้ตามแนววิถีพุทธ วิถีธรรม วิถีไทยในครั้งนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากเพจโครงการสร้างวัดไทยสุชาดาธรรม จาริกสังฆวิหาร